สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้คอมมูเตอร์เข้ามาใหม่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันเจ็ด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะฮะ ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะสำหรับท่านใดที่จังหวัดใกล้เคียงก็ลองเวียนเวียนเวียนไปดูได้ นะฮะ เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลภายในคันนี้ก็ เบาะแต่ง v i p แล้วหลังคาเดิมๆนะสำหรับท่านใดมองหารถเรียบๆหรูๆไว้ใช้งานคันนี้เลยนะฮะ ก็ภายในคันนี้ก็เบาะทำแล้วนะหลังคาเดิมๆนะฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผมนะเอกสารเราก็พร้อมโอนกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเจ้าของถ่ายแต่จุดเดิมๆนะจะโชว์นะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายพบ กันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ